สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจารุวรรณ พายแสงแก้ว คุณครูโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ ดอนลาดตะขาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 Hi student, my name is จารุวรรณ พายแสงแก้ว I come from อนุบาลบางใหญ่ School. สวัสดีค่ะเด็กๆ หรือจะเรียกคุณครูว่าคุณครูจารุวรรณ พายแสงแก้ว ครูชื่อเล่นว่าครูบีนะคะ วันนี้คุณครูบีจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ เรายังเรียนกันอยู่ในเรื่องของ Month of the Year นะคะ วันนี้ในหัวข้อเรื่อง Ordering the Month การเรียงลำดับของเดือนค่ะ นักเรียนไปดูนะคะว่าจากที่เราเรียนเมื่อคลิปที่แล้ว การเรียงลำดับของเดือนเป็นยังไง ยังจำได้กันอยู่ไหมคะ คุณครูให้นักเรียนไปทบทวนกันก่อนค่ะ ไปดูพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เดือนที่ 1 นะคะ January January เดือนมกราคมค่ะ เดือนที่ 2 นะคะ February February เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือนที่ 3 ค่ะ March March เดือนมีนาคมค่ะ เดือนที่ 4 ค่ะ April April เดือนเมษายนค่ะ เดือนที่ 5 ค่ะ May May เดือนพฤษภาคมค่ะ เดือนที่ 6 ค่ะ June June เดือนมิถุนายนค่ะ เดือนที่ 7 ค่ะ July July เดือนกรกฎาคมค่ะ เดือนที่ 8 ค่ะ August August เดือนสิงหาคมค่ะ เดือนที่ 9 ค่ะ September September เดือนกันยายนค่ะ เดือนที่ 10 ค่ะ October October เดือนตุลาคมค่ะ เดือนที่ 11 ค่ะ November November เดือนพฤศจิกายนค่ะ เดือนที่ 12 ค่ะ December December เดือนธันวาคมค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลำดับของเดือนใน 12 เดือนนะคะ ว่าเรียงแบบไหนตามลำดับที่1ถึง12 ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะทุกคนเลย Homework for today สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงาน การเรียงลำดับของเดือนให้ถูกต้องค่ะ และอย่าลืมถ่ายภาพขณะหนูนั่งทำงาน ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ And today I will say goodbye สำหรับวันนี้ครูบีขอกล่าวคำว่า ลาก่อนค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย